รายการภาษาพาไป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการภาษาพาไปอยู่กับดิฉันสุวรรณาเข็มแดงผู้ดำเนินรายการค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการต่างๆของทางสถานีได้ทางเว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ค่ะ คุณผู้ฟังคะคำว่า see watch look ทั้ง3คำแปลใกล้เคียงกันว่าเห็นชมหรือว่าดู แต่จะใช้ยังไงใช้แทนกันได้หรือไม่ เรามาหาคำตอบกันในรายการภาษาพาไปในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมากมายที่มีความหมายใกล้เคียงกันค่ะ ภาษาอังกฤษบอกว่า words with similar meanings ซึ่งบางครั้งเราก็เกิดความสับสนว่าเราควรจะเลือกใช้คำไหนนะคะ อย่างเช่นคำว่า see S E E ที่แปลว่าเห็นคำว่า watch W A T C H ที่แปลว่าดู แล้วก็คำว่า look L O O K ที่แปลว่าชมนะคะ อันนี้ดิฉันแปลให้ดูเพื่อให้เห็นว่าแตกต่างกัน แต่บางครั้งคำว่า see watch and look ก็อาจจะแปลคำไทยโดยใช้คำเดียวกันก็ได้นะคะ อย่างเช่นคำว่า watch ก็อาจจะแปลว่าดูก็ได้ เช่นดูหนังฟังเพลง คำว่า look ก็แปลว่าดูสิดู ในขณะที่คำว่า see อันนี้จะแปลแยกออกมาจะแปลว่าเห็นนะคะ มาดูคำว่า see ค่ะ คำนี้จะแปลว่าเห็นที่แตกต่างออกมาจากคำว่าดูและคำว่าชมเนี่ยนะคะ เป็นกริยาที่แปลว่าสายตาเราไปเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อย่างเช่นในประโยคใช้คำว่า Did you see him throw the ball at the window? คุณเห็นเขาเขวี้ยงบอลลูกบอลมาที่หน้าต่างหรือเปล่า ในขณะที่คำว่า watch ที่อาจจะแปลว่าดูหรือแปลว่าชมเนี่ยนะคะ เช่นในประโยคที่บอกว่า We are all set to watch the football game on TV tonight. พวกเราทุกคนพร้อมแล้วที่จะนั่งดู การแข่งขันฟุตบอลทางทีวีคืนนี้ เห็นไหมคะ นี่คือตัวอย่างในประโยค ในขณะที่คำว่า look please look at this picture before you start drawing ดูภาพนี้ก่อนที่คุณจะเริ่มวาด นี่คือ การใช้ทั้ง3คำในประโยคนะคะ แล้วแตกต่างกันยังไงนะคะ ทั้ง3คำเนี่ย เป็นเรื่องของการใช้สายตามองใช่ไหมคะ แต่ว่าความแตกต่างจะอยู่ที่ความตั้งใจค่ะ ก็บอกว่า the difference is in the intent. The intent แปลว่าความตั้งใจก็คือ ตั้งใจในการใช้สายตามอง ซึ่งคำว่า see เนี่ย ปกติคือ เราไม่ได้ตั้งใจมองแต่เราเห็นใช่ไหมคะ เดินผ่านมาก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นเขวี้ยงลูกบอลใส่หน้าต่าง เราไม่ได้ จับตามองตั้งใจแต่ยังไง แต่ว่าเราเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราใช้คำว่า see ค่ะ ในขณะที่คำว่า watch TV or a football game คืออันนี้คือตั้งใจดู ตั้งใจดูเลยนะคะ ชม นั่งชมทีวี นั่งดูทีวี ดูการถ่ายทอดฟุตบอลอะไรแบบนี้เราใช้คำว่า watch นะคะ You are doing it with an intent to purposefully see what happens on the TV show or who wins the game นะคะ ก็คือว่าเราตั้งใจดูเลยว่าการแข่งขันเป็นยังไง หรือว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน When you look แล้วคำว่า look ล่ะคะ เราก็ใช้ความตั้งใจเหมือนกันใช่ไหมคะ You are paying attention to what you are seeing too คือเราก็ใช้ความตั้งใจเหมือนกัน แต่ความแตกต่างจะอยู่กันที่ว่า look เนี่ยจะใช้เวลาน้อยกว่านะคะ ก็คือว่า is generally quick and focused on a static object ก็คือการคำว่า look เนี่ยคือใช้เวลาที่แบบ ดูน้อยกว่า แล้วก็อยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุให้พอเราจะดูทีวีเราใช้คำว่า watch we watch TV we watch movies แต่ถ้าเราดูแค่รูปภาพนะคะ ดูภาพนี้ก่อนสิ look at the pictures นะคะฉะนั้นนี้คือความแตกต่าง นอกจาก 3 คำนี้แล้วเนี่ยนะคะ ยังมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอื่น ๆ ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่า cut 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 ที่แปลว่าตัด กับคำว่า chop chop ที่แปลว่าสับนะคะ cut and chop คำว่า cut ก็แปลว่า divide something into pieces with a knife or scissors ก็คือตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกเป็นชิ้น ๆ ด้วยมีดหรือว่ากรรไกรด้วยของมีคมนะคะ อย่างเช่นในประโยคที่บอกว่า Let's not cut the cake until everyone gets here. อย่าเพิ่งตัดเค้กนะ จนกว่าทุกคนจะมาถึง ในขณะที่คำว่า chop chop เนี่ยจะแปลว่าสับนะคะ cut into many small pieces with repeated strokes of a knife นะคะ ก็คือหั่นลงเป็นชิ้นเล็กๆ ด้วยการใช้มีดซ้ำๆๆก็คือสับๆๆลงไปนะคะ อย่างเช่น You have to chop the garlic finely before you add it to the pan. คุณจะต้องสับกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนที่จะใส่ลงไปในกระทะนะคะ อันนี้เป็นข้อแตกต่างของคำว่า cut กับคำว่า chop ทีนี้พอคุณผู้ฟังได้ยินคำว่า chop C H O P คุณผู้ฟังนึกถึงคำว่า shop shopping S H O P ไหมคะ อันนั้นเป็นอีกคำหนึ่งที่แปลว่าร้านค้าหรือแปลว่าจับจ่ายซื้อของไปช้อปปิ้งกันเถอะหรือประมาณนี้นะคะ คนละคำกันออกเสียงเหมือนกัน อันนั้นก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งของภาษาอังกฤษที่ออกเสียงคล้ายกันแต่เป็นคนละคำนะคะ ซึ่งมีหลายอย่างที่เรา ต้องสังเกต เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ คำต่อมานะคะที่เป็นเรื่องของคำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน แล้วเราจะใช้ต่างกันยังไงนะคะ ก็คือคำว่า rob กับคำว่า steal ทั้งสองคำนี้แปลว่า ปล้นหรือแปลว่าขโมยนะคะ rob R O B แปลว่าปล้น steal S T E A L แปลว่าขโมยค่ะ ต่างกันก็คือว่าคำว่า rob เนี่ย take something away from someone by force นะคะ ก็คืออันนี้ เป็นการปล้นก็คือ บังคับเอาต่อหน้านั่นเองนะคะ เช่น someone tried to rob him while he was walking home late last night มีคนพยายามที่จะปล้นเขาในขณะที่เขากำลังเดินกลับบ้านตอนดึกๆเมื่อคืนนี้นะคะ การใช้คำว่า rob ก็คือปล้นต่อหน้าเลยนะคะ เช่นเอามีด เอาปืนมาจี้ แล้วก็ชิงทรัพย์ไปนั่นเอง ในขณะที่คำว่า steal S T E A L ก็เป็นคำกริยานะคะ take something away illegally or without permission อันนี้แปลว่าขโมยไปนะคะ คือมาตั้งใจหยิบไปตอนที่เราไม่เห็นนะคะ เช่นถ้าเราบอกว่า if I accidentally leave my phone in the park, will someone steal it? ถ้าฉันลืมโทรศัพท์ไว้ในสวนสาธารณะจะมีคนมาขโมยไปไหม ประมาณนี้นะคะ หรือว่าทิ้งไว้ จะมีคนมาขโมยไปไหมนะคะ เพราะฉะนั้น rob กับ steal ที่แปลว่าขโมยหรือแปลว่าปล้นเนี่ย ก็อยู่ที่ลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือคำว่า rob ก็คือเป็น violent คือรุนแรงกว่า ก็คือ ใช้อาวุธมา จี้ที่ตัวเราเลยนะคะ point a weapon at you and demanded your wallet เช่นเอาปืนมาจี้แล้วบอกว่าส่งกระเป๋าเงินมานะคะ อันนี้คือการ rob แต่ว่า steal เนี่ย ในทางกลับกันเป็นอาชญากรรมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าขโมยไปลับหลังเป็น unseen and sometimes prolonged ก็คือ การขโมยที่เรามองไม่เห็นนะคะ ซึ่ง ก็ดูไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือของเราหายไปทั้งคู่เลยนะคะคำต่อมาคำว่า lend กับคำว่า borrow ค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยท่องบทสนทนาที่บอกว่า Can you lend me a pencil? ช่วย ให้ฉันยืมดินสอหน่อยได้ไหม แล้วเราก็มีคำว่า borrow ที่แปลว่าให้ยืมนะคะสองคำนี้ความหมายคือคำว่า lend L E N D แปลว่าให้ยืมคำว่า borrow แปลว่ายืมนะคะ คำว่าให้ยืมก็คือคนอื่นให้เรายืมกับคำว่า borrow ซึ่งความจริงก็คือเราเนี่ยแหละเป็นคนยืมของคนอื่นนะคะ เพียงแต่ว่าเราใช้ คำต่างกันตรงนี้นะคะคำว่า lend เนี่ย give someone temporary use of something on the condition that is returned later ซึ่งเราอาจจะเป็นผู้ offer ก็ได้นะคะ เช่น You left your wallet at home. That's okay. I can lend you some money. ถ้าคุณลืมกระเป๋าเงินไว้ที่บ้านเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันให้ยืม ฉันให้ยืมนะคะ ใน ประโยคนี้ I can lend you some money ฉันให้ยืมเงิน ใช้ไปก่อนประมาณนี้นะคะ แต่คำว่า borrow ที่แปลว่ายืม เช่นเรา ขอยืมนะคะ เช่นบอกว่า I have a test tomorrow. Can I borrow your book to study? ฉันพรุ่งนี้ฉันมีสอบ ฉันขอยืมหนังสือคุณมาเรียนก่อนได้ไหมนะคะ นี่คือคำว่า lend กับคำว่า borrow คำว่า hear and คำว่า listen ค่ะ hear H E A R ที่แปลว่าได้ยินคำว่า listen นี่แปลว่าฟัง ก็ความหมายก็ใกล้เคียงกันนะคะ Hear become aware of a sound. Did you hear the doorbell ring? คุณได้ยินเสียงกริ่งประตูหรือเปล่านะคะ ในขณะที่ listen เนี่ยเราจะต้อง ตั้งใจฟังนะคะ Pay attention to the sound เช่น I like to listen to music while I'm driving. ฉันชอบฟัง ดนตรีในขณะที่ขับรถนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างของสองคำนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องของการ see, watch, look นั่นเองนะคะ อยู่ที่ the intent อยู่ที่ความตั้งใจนะคะคำว่า hear ก็คือเสียงมันผ่านหูเรามาแล้วเราก็ได้ยินนะคะ When you listen, there is an intent แต่ในขณะที่คำว่า listen เนี่ยจะมีความตั้งใจคือเราตั้งใจฟังนะคะ เช่น at a concert, you listen to music คือที่งานคอนเสิร์ตเราฟังดนตรีเป็นต้นนะคะ You are focusing on the melody and enjoying every note ก็คือเราตั้งใจฟังนั่นเอง ในขณะที่คำว่า hear เนี่ย you don't have to be consciously paying attention คือเราไม่ต้อง ตั้งอกตั้งใจฟังนะคะ When someone shouts your name from across the street, you would hear it even if you weren't listening for it นะคะ เช่นถ้าใครมาเรียกชื่อเราดังๆเนี่ย เราก็อาจจะได้ยินโดยที่เราไม่ต้องตั้งใจฟังนะคะ นี่คือความแตกต่าง ของคำว่า hear and listen ค่ะ มีอีกคำหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังซึ่งจริงๆแล้วอย่างเรา คนไทยก็จะเห็นถึงความแตกต่างก็คือคำว่า ice กับคำว่า snow นะคะ ice แปลว่าน้ำแข็ง snow แปลว่าหิมะนะคะ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะเป็นเรื่องของความ เป็นสิ่งที่เย็นๆนะคะ แต่ลักษณะจะต่างกันนะคะ ซึ่งบางครั้งเรา ถ้าเราเห็นด้วยตาของสองอย่างเนี้ยบางทีเราอาจจะ แยกไม่ออกว่าอันไหนคือ ice อันไหนคือน้ำอันไหนคือ snow นะคะ ice frozen water ice ก็คือน้ำแข็งที่เป็นจุดเป็นแข็งแล้วนะคะ แล้วก็ It was so cold last night that my car's windows were covered in a layer of ice this morning. อย่างเช่นถ้าบอกว่าเมื่อคืนนี้มันหนาวมากจนแบบหน้าต่างรถฉันมีน้ำแข็งเกาะเลยนะคะ ในขณะที่ snow เนี่ยเป็น small white frozen drops of water that fall from the sky ในขณะที่น้ำ snow เนี่ยเป็นหยดน้ำเหมือนกันที่จับตัวเป็นน้ำแข็งเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าหล่นมาจากท้องฟ้าแต่ว่าไม่ได้เป็นเม็ดๆนะคะเป็นปุยๆ ซึ่งก็ลักษณะก็จะแตกต่างกัน แล้วก็สิ่งที่จะบอกลักษณะถ้าเราไปเห็นอะไรที่แบบเย็นๆ ขาวๆ เป็นน้ำแข็งได้นะคะ Snow is soft Snow เนี่ยจะนุ่มในขณะที่ ice is hard and clear ในขณะที่น้ำแข็งเนี่ยจะแข็งแล้วก็ใสนะคะ ซึ่งนี่คือลักษณะแตกต่างของ ice and snow นะคะ ก็ บ้านเรายัง ไม่เห็น ice and snow ตามธรรมชาติเลยนะคะ คงถ้าอากาศแปรปรวนบ่อยๆ เราอาจจะ เกิด ice แล้วก็ snow ตามธรรมชาติสักวันหนึ่งนะคะ นี่คือคำศัพท์ที่มีความหมายใกล้เคียงกันที่เอามาฝากกันวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาของภาษาพาไปในวันนี้หมดลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ รายการภาษาพาไปผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะ หรืออยากจะติชมรายการ สามารถติดต่อกับทางสถานีได้ทางโทรศัพท์หมายเลข 026653777 ต่อ 6512 สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รายการภาษาพาไป